ใช้โดสดีอย่างไรซีซั่น2
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับ เราจะไปหาพี่มุทธิสิรินะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 3 นะครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าน้องต้อมไปกันเลยั
ไปกันเลยคร บ
แปลงข้างกันนะเขาจะเป็นโรคระบาดพอมันเป็นแล้วมันจะลามไปทั่วเลยครับแต่ของผมมันไม่เป็นเขาใช้กันปุ๋ยแพงต้นทุนมันสูงของผมมันต้นทุนไม่สูงมันลดลงครึ่งนึงอะลดต้นทุนเยอะเลยลดเอ็กต้าครับใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแล้วผลผลิตมันไม่ได้ตามเป้าแต่นี้ผมมาใช้โดสแล้วผลผลิตมันเกินคาด
เพียงแค่รีวิวใช้โดสดีอย่างไรเข้ามานะครับ
ครับผม
รูปภาพแล้วก็ข้อความใต้รูปภาพแค่นั้นเอง
ครับผม
คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัล
ยินดีด้วยครั
ครับ
บกับรางวัลที่3นะครับ
ใช่ครับพี่ฟุก
3,000 บาทนะครับกับโครงการอะไรครับน้องต้อม
ครับ ใช้โดสดีอย่างไรซีซั่น2ครับผม
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอมโนรมจังหวัด
กรมจังหวัดชัยนาท
ชัยนา ทเราอยู่กันกับพี่ป๊อตนะครับวุฒิสิริกับแคมเปญนะครับใช้โดสดีอย่างไรนะครับซีซั่น2นะครับกับรางวัลที่3
ใช้โดสดีอย่างไร ความพิเศษของพี่ป๊อตนั่นก็คือรีวิวการใช้โดสกับนาข้าวเข้ามานะครับ ข้าว 14 ไร่ได้ 13 เกวียนนะครับ ใช้โดสอย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญก็คือข้าวเมล็ดใสเต่งเต็ม เพียงแค่ส่งภาพรีวิว แล้วก็พิมพ์ข้อความใต้คอมเมนต์ว่าใช้โดสดีอย่างไร เพียงแค่นี้พี่ป๊อตก็ได้รับรางวัลแล้ว 3,000 บาท ง่ายๆ แค่นี้เอง
เดี๋ยวเราจะไปดูนาข้าวกันเนาะ
ครับผม
นะครับแต่ตอนนี้นะครับบอกกับพี่น้องเกษตรกรก่อนว่าเกี่ยวแล้วนะครับแต่
ครับผม
อยากให้ไปพูดถึงผลผลิตที่ได้ครับพี่ป๊อต
ครับ
อยู่ตรงข้ามหน้าบ้านนี่เองใช่ไหม
ครับครับผม
โอเคไปกันเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แปลงนาที่เพิ่งเกี่ยวไปของพี่ป๊อตแล้วนะครับ
ครับผม
ความพิเศษของพี่ป๊อตคืออะไรครับ ถึงว่าได้มาเจอโดสถึงได้มาจับโดสครับ
ผมดูในเพจไปเจอผลิตภัณฑ์โดสผมก็เลยลองเอามาใช้แต่นี้มันเห็นผลเกินคาดจากที่ผมเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแล้วมันผลผลิตมันไม่ได้ตามเป้าแต่นี้ผมมาใช้โดสแล้วผลผลิตมันเกินคาด
ครับ ครับ ได้กี่เกวียนนะครับ
มันได้ไป13เกวียน
13 เกวียนโอ้โหล้นไร่ล้นนาเลยเนาะ
ลดเยอะครับเพราะว่าหนึ่งเราลดต้นทุนและสังเกตจากการที่ใช้
ครับ
คือว่า สารเคมีที่ทั่วไปที่ผมเอามาลองใช้กับอันนี้มันแตกต่างกันโรคแมลงไม่ค่อยรบกวนพืชแข็งแรงแปลงข้างเคียงเขาฉีดบ่อยผมนี่ฉีดไม่บ่อย
ครับ ไง
ลดต้นทุนปุ๋ยและยาไป
ครับผม
เยอะเลยใช่ไหมครับ
เยอะครับเยอะครับสมมุติว่าไร่ละเขาเคยใส่กันไร่ละลูกผมก็ใส่แค่ไร่ละครึ่งลูก
ครับ
แล้วผลผลิตมันต่างกันไหม
ต่างครับผมอย่างเขาใช้กันเขาได้ไร่ละ60-70 ถังเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมได้มันเกือบเกวียน
โอ้
เกวียน100 ถังใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ล้นไร่ล้นนา
ล้นไร่ล้น
ครับผม
ล้นไร่ล้นนาเนาะครับ
พี่ซื้อเซตไหนไปใช้ครับพี่ป๊อต
เซต2แถม1ครับผม
อ๋อเป็น
3 ขวดหมดไหมครับ
อ๋อผมก็เหลือก็เอาไปใช้ในไร่มันลองในไร่
อ๋อ
ใช้มันด้วย
ใช้มันด้วย
ครับผม
ใช้มันด้วย
ครับผม
เป็นยังไงมันโอเคไหม
ขอ เล่าประสบการณ์ของการใช้โดสกับมันหน่อยครับ
มันดูแล้ว แตกต่างมากครับเพราะหัวใหญ่ต้นมันก็ใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่พอได้แต่หัวมันนี่ชอบที่ตรงที่หัวมันใหญ่แป้งดีแป้ง
ครับ ประมาณไหนประมาณไหน
แป้งดี
เคยเอาไปวัดแล้ว
ครับ
คือเอาไปวันนี่มันได้28
โอ้
28
ครับผม
ตอนกี่เดือนครับ
28.9
28 8 เดือนครับผม
8 เดือนได้28
ครับผมหัวใหญ่ไม่เคย
หัวใหญ่เท่าไหร่ครับพี่
โอ้หัวใหญ่มากครับขนาดนี้เลยครับผม
ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม ใหญ่มากแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแม้แต่เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เหรอ
ครับ
ใช้การพ่นยังไงครับ
คือใช้โดรนครับใช้โดรนบิน
อ๋อใช้โดรนบินเลย
ใช้โดรนบิน
ครับผม
ใช้โดรนบินเลย
เหลือจากท้องนาเราก็เอาไปใช้ในไร่ลองดูครับผมผมก็อยากจะชักชวนเกษตรกรทั้งหลาย
ครับผม
ครับ
ให้มาใช้โดสเอ็กซ์ตร้าใช้โดสพลัส
ครับ
กับพืชที่ท่านใช้อยู่
ครับ
ว่า มันได้เพิ่มผลผลิตจริงลดต้นทุนได้จริง
ครับ ครับ
การันตีครับผม